ตอนนี้ก็คือบรรยากาศของโรงแรมนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นหน้าโรงแรมจากตรงนี้ก็พอที่จะรู้นะว่ากว้างมากเลยนะ ทุกคนดูเพดานสูงมาก
どうもどうも。
どうもมาพบกับเราสองคนเลยในช่อง
kinyuud
เที่ยวได้นะคะ
はいはい。
เดี๋ยววันนี้กิ๊กกับมิจิเราจะมาแนะนำโรงแรมใหม่ที่เพิ่งเปิดใหม่ ๆ เลยในโอซาก้านั่นเอง
ね
บอกได้เลยว่าโรงแรมนี้เนี่ยทุกคนเห็นแล้วจะต้องอยากพักแน่นอนเพราะว่า
Okay.
location ดีมาก
ね
location ดีมากๆ ใกล้สถานีรถไฟใต้ดินเดินไป1 นาที
หนึ่งนาที
แล้วก็เดินไปนี่ย่านช้อปปิ้ง อยู่ใกล้กับอะไรบ้างมิจิ
ね、難波、道頓堀、shinsaibashi เดินไปได้ง่ายมาก
ใช่ ชินไซบาชินัมบะโดโตโมริเดินไปเลยง่ายมากอย่างที่มิจิบอกเลย โรงแรมนี้นะคะ มีชื่อว่า
HOTEL TRAD Replay。
ใช่ โรงแรมนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวกิ๊กกับมิจิเราจะทิ้ง location ไว้ให้แล้วกัน แต่ก่อนอื่นเข้าไปดูในโรงแรมมันก่อนดีกว่า นี่ทุกคน ตอนนี้ก็คือบรรยากาศของโรงแรมนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นหน้าโรงแรม แล้วดูสิเหมือนเทปไหมเหมือนเทปไหมแล้วตอนกลางคืนสามารถถ่ายรูปได้สวยมาก ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าว่า ห้องของเราและบรรยากาศโรงแรมนี้จะเป็นยังไง โอ้บรรยากาศดีมาก ข้างในเนี่ยเขาเกี่ยวกับพวกเสียงเพลงอะไรพวกนี้นะ แผ่นซีดงซีดี ไปเข้าไปเช็คอินก่อนดีกว่า ดีอยากจะบอกว่าโรงแรมนี้เขามีบริการดีมากทุกคนดูพวก amenity อันนี้เราสามารถที่จะมาหยิบได้ฟรีนั่นเองนะคะ อันนี้คือเขาให้ฟรีเลยนะ แล้วดูตรงนี้สิมีเครื่องดื่มให้ฟรีด้วยหนึ่งคนหยิบได้หนึ่งขวด ดูสิมีทุกอย่างเลย แล้วตรงชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีตู้กดน้ำด้วยสำหรับแบบเราจะหิวอะไรเงี้ยขี้เกียจเดินไปซื้อก็มาซื้อที่นี่ได้ แล้วก็มีเครื่องซักผ้า นี่ มีเครื่องซักผ้าแล้วก็มีเครื่องอบผ้าแบบนี้ เก๋มากอันนี้ทางเดิน และห้องเราก็คือห้องนี้
101
101 นั่นเองนี่บัตรเปิดห้อง น่ารักปะเป็นแบบเทปคาสเซ็ตติดเปิดได้แล้ว นี่ก็ทุกคนอันนี้คือห้องของเรา ห้องของเราหมายเลข101นั่นเองเข้ามาดู ดูจากตรงนี้ก็พอที่จะรู้นะว่ากว้างมากเลยนะ
ね、すっごい広いね。
กว้างมากจริงๆโอเคแล้วเชิญค่ะทุกคนเชิญเข้ามาดูข้างในก่อนเลยค่ะ นี่ทุกคนอันนี้คือห้องของเรานะคะ ตั้งแต่ประตูเดินเข้ามาทุกคนดูกางแขนได้กว้างมาก ถือว่ากว้างมากเลยนะ แล้วเพดานเขาก็สูงสูงมากๆเลย ถือว่าสะดวกสบาย ตอนนี้เนี่ยกิ๊กวางของไปแล้ว กระเป๋าเดินทางกระเป๋าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยวางไว้ยังถือว่าเหลือเฟือเลย แล้วตรงนี้ตั้งแต่พอทางเข้ามานะคะ ก็จะมีเหมือนกับเป็นกระจกบานสูงเห็นเต็มตัวเลยนะ แล้วก็จะมีเหมือนนี่น่ารักไหมที่ใส่รองเท้าเวลาเราใส่รองเท้าอะเออเขาก็จะมีไว้ให้ ถือว่าดีมากตรงนี้เนี่ยพอเข้ามาถึงปุ๊บเราก็ถอดรองเท้าตรงนี้ได้เลย แล้วมี slipper ให้ด้วย พื้นที่กว้างอันนี้สังเกตไหมตรงนี้เนี่ยจะเป็นทีวี แล้วก็จะมีข้างล่างแบบนี้ แล้วเก้าอี้จะอยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่าอันนี้คือ โต๊ะโอ้ อันนี้จะกลายเป็นโต๊ะได้เขาก็เลยวางเก้าอี้ไว้ตรงนี้อาจจะซื้อของมากินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินนั่งกินตรงนี้ได้พื้นที่มันก็เลยกว้างไงทุกคนพอกินเสร็จแล้ว พับเก็บได้กว้างขวางไม่เกะกะด้วยมีเก้าอี้ตัวนี้ หนึ่งตัวเวลาที่กางโต๊ะมาจะกินคงกินข้าวดื่มกาแฟก็ถือว่าสะดวกสบาย ตอนนี้มิจิเนี่ยไปยืนอยู่ตรงประตูนั่นเองนะมองกลับมา กว้างไหมกิ๊กกับมิจิเรายืนไกลกันมากๆเลยแล้วก็จะเป็นเตียงใหญ่หนึ่งเตียงนิ่มมากนิ่มแบบ
よく寝れそう。
นิ่มมากคิดว่านอนหลับสบายแน่นอนนี่ขนาดนั่งยังรู้สึกว่าสบายเลยอะ บนเตียงเขาจะมีชุดนอนมาให้ทั้งหมด2ชุดนั่นเองนะคะแล้วก็ตรงปลายเตียงเห็นไหมข้างล่างสุดเนี่ยจะเป็นตู้เย็นต่อมาด้วย safety box แล้วก็จะมีการน้ำร้อนด้วยแล้วสามารถชงดื่มกาแฟอะไรเงี้ยในห้องก็ได้ยังไม่หมด ห้องนี้ดีมากตรงที่เขามีปลั๊กเป็นแบบว่าอินเตอร์มีหลากหลายประเทศสามารถที่จะเสียบใช้ได้นั่นเองนะคะถือว่าสะดวกสบายเผื่อแบบใครไม่ได้เตรียมมาเนาะตามมาต่อด้วยอันนี้เป็นสเปรย์ดับกลิ่นเสื้อผ้าที่กิ๊กเคยบอกตลอดโรงแรมนี้ก็มีให้เช่นเดียวกันแล้วก็มีพวกกระดาษทิชชู่และก็แก้วกาแฟนั่นเองนะคะแต่ไฮแม็กของห้องนี้ให้มิจิดูดีๆมิจิลองเข้ามาดูตรงนี้ทุกคนดูเพดานสูงมาก สูงมาก เป็นไง โอ้โห ทีแรกกิ๊กเข้ามากิ๊กแบบเอ๊ะห้องจะเล็กหรือเปล่าเพราะว่าโรงแรมนี้เนี่ยอยู่ใจกลางโอซาก้าเลยสามารถเดินไป shinsaibashi ก็ได้จะเดินไปโดโตงโบริก็ได้หรือว่าจะเดินไปนัมบะก็ได้เช่นเดียวกันทีแรกกิ๊กว่าเอ๊ะห้องจะแบบเล็กหรือเปล่าไม่เลยบอกได้เลยว่ากว้างมากและเพดานสูงรู้สึกโปร่งสบายมากๆแต่ยังไม่หมดและยังไม่ได้พาไปดูห้องน้ำใช่ไหมไปดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่า
Okay.
ไป นี่ค่ะทุกคนอันนี้เป็นบรรยากาศห้องน้ำโอ้โห กว้างอีกแล้ว
大きいね。
ใหญ่มาก ห้องน้ำโรงแรมนี้ไม่ธรรมดาเลยอ่ะเชิญเข้ามาตรงนี้ก่อนห้องน้ำตรงนี้จะเป็นชักโครกนี่เป็นแบบอัตโนมัติด้วยนะสะดวกสบายแล้วยังมีตรงนี้ สำหรับผู้สูงอายุใช่ไหมโรงแรมนี้เนี่ยมีแชมพูครีมนวดแล้วก็ครีมอาบน้ำให้ด้วยแต่ทุกอย่างเป็นของยี่ห้อโพลาทั้งหมดเลยเป็นโพลาทั้งหมดเลย
座ったから音や。
<laughs> โอโต้อะ ตกใจ ตกใจโอเคแชมพูอะไรพวกนี้ทุกคนโรงแรมนี้เป็นของโพลาหมดเลยคือใช้อุปกรณ์แบบดีมากเลยนะแล้วอันนี้เป็น amenity เขาจะมีไว้ให้ในห้องอยู่แล้วแต่ถ้าไม่พอหรือบางทีพักหลายๆวันอยากได้เพิ่มสามารถไปหยิบได้ตรง front นั่นเองนะคะเขาก็จะมีให้เพิ่มตามต่อมาด้วยอ่างล้างหน้านี่ อ่างล้างหน้าถือว่าใหญ่เหมือนกันนะ และมีปลั๊กด้วย เวลาจะแบบไดร์เป่าผมนู่นนี่ผู้หญิงเนาะ แล้วก็มีกระจกแล้วกิ๊กชอบมาก มีไฟสองดวงนี้ ดูสว่าง แต่งหน้าได้ง่าย ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยมืดทึบหรือเปล่า ไม่เลย สว่างโปร่งมาก แล้วดูนี่ น่าจะเป็นไคลแม็กซ์ของตรงนี้เลยคืออ่างอาบน้ำ โอ้โห ทุกคน ดู ปกติอ่างญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยม นั่งแบบนี้ นั่งแบบแคบๆคนเดียว แต่นี้คือยังไงล่ะ ฝั่งนี้ไหม เดี๋ยวหัวจะแต่พออ่างนี้นะคะ นั่งแบบสามารถยืดขาได้กิ๊กเนี่ยสูง 161 ก็สามารถยืดขาได้สบายๆ จะลง2คนก็ได้ ยิ่งใครมีลูกเนาะ มีลูกเล็กจะลงอาบน้ำด้วยกันก็ได้ ไม่มีปัญหาเลย กิ๊กบอกได้เลยว่าห้องนี้แบบดีมาก โรงแรมนี้เนี่ยคือเขาเหมือนคิดเผื่อไว้แล้วนะ เผื่อผู้สูงอายุ เผื่อเด็กไว้นั่นเองนะคะ โอเค กลับมาตรงนี้ ส่วนไดร์เป่าผมเขาจะแขวนไว้ให้ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นไดร์เป่าผม ถือว่าอุปกรณ์เนี่ยครบครัน มีครบทุกอย่างแล้วก็กว้างขวาง โอเคทุกคน
OK。
สำหรับโรงแรมนี้ที่มีชื่อว่า
ホテルトラッドリプレイ。
ใช่ โรงแรมนี้นะคะ ตั้งอยู่ย่านนัมบะ
そうだね。
นัมบะนั่นเอง เวลาที่มาจากสนามบินถือว่าเดินทางมาง่ายมากๆเลยนะทุกคน
うん。
แล้วเวลาเราจะเที่ยวเราก็สามารถที่จะกลับง่ายเช่นเดียวกัน เพราะมาง่ายก็ต้องกลับง่ายนะทุกคนนะ
そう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 。
คราวนี้เนี่ยนั่งรถไฟใต้ดินมาลงที่สถานีที่มีชื่อว่า
<laughs> 日本橋。
นิปปงมาชิเดินมาเพียงแค่1 นาทีก็ถึงโรงแรมนี้เลย
ぬんなて、ไกลมาก
และปกติเนี่ยทีแรกเราคิดว่าเฮ้ยถ้าโรงแรมที่อยู่ในเมืองมากๆขนาดนี้เนี่ยจะมีความวุ่นวายเสียงดังหรือเปล่า
ね。
โรงแรมนี้จะเข้ามาในซอยเนาะไม่จริงเนาะแล้วเงียบมาก
เงียบมากนอนหลับสบายแน่นอน
สงบมาก นอนหลับสบายแน่นอนเลยทุกคน
ね。
อันนี้คือเรื่องจริงเลย คือโรงแรมเนี่ยมีความทันสมัยมาก แต่ว่าเขาจะ safety เกี่ยวกับเรื่องเสียง กิ๊กเข้ามาในห้องเนี่ยกิ๊กยังไม่ได้ยินเสียงคนข้างนอกเลยนะ
ね。
ถือว่าเงียบมากๆ
すっごいよ。
โรงแรมนี้นี่คือแนะนำใครที่แบบว่ายิ่งมีเด็กด้วยกลัวว่าแบบเอ้ยถ้าลูกร้องจะรำคาญคนอื่นไหม กิ๊กว่าโรงแรมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สะดวกสบายคุณพ่อคุณแม่เวลาช้อปปิ้งนะ
そうだよね。
จะไปกินข้าวหาของกินก็ง่าย เดินทางก็ง่าย จะไปเที่ยวจะนั่งรถไฟอะไรเงี้ยก็ง่าย แล้วเวลามีลูกก็ไม่ต้องกังวลว่าเสียงเนี่ยจะไปรบกวนคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าเสียงคนอื่นจะมารบกวนเราหรือเปล่า กิ๊กว่าคอนเซปต์ของโรงแรมเขาเนี่ยค่อนข้างดี แล้วยิ่งใครที่รักในเสียงเพลงแล้วเห็นไหม
ね。
ทุกอย่างคีย์การ์ดอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากแม้กระทั่งทางเข้าโรงแรม
ね。かわいいよね。
น่ารักมากเลยทุกคน แนะนำเลยนั่นเองค่ะ และครั้งนี้กิ๊กกับมิจิเราจองมาในราคาเพียงแค่
8,300เยน
8,300 เยน ถ้าตีเป็นเงินไทย
2,490บาท
2,490 บาทเท่านั้นเองทุกคน ถือว่าไม่แพงเลยสำหรับความสะดวกสบายและดูห้องสิกว้างขวางขนาดนี้ จะมีสัมภาระจะมีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ 2-3 กระเป๋าวางก็ไม่เกะกะ
ね。いいよね、ここは。
本当。
ถือว่าดีมากๆ ก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่กำลังเพิ่งเปิดใหม่นั่นเองนะคะ ใครมีแผนที่จะมาเที่ยวโอซาก้าแล้วต้องการที่จะพักโรงแรมสะดวกสะดวกหาของกินง่าย
ね。
เดินทางได้ง่าย ๆ กว้างขวาง แล้วก็ราคาไม่แพง โรงแรมนี้คิกามิจิเราแนะนำเลย โอเค ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe เราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย